สวัสดีครับ เรื่องเล่าเมืองสยามนะครับ วันนี้นะครับจะมาพูดถึงพระราชประวัติของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ พอสังเขปนะครับ วันนี้ขอเสนอตอน ทำสงครามกับกัมพูชานะครับ ในช่วงหนึ่งของประเทศไทยนะครับ ทำสงครามกับพม่านะครับ ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ เขมรยกทัพเข้ามาตีไทยทางเมืองตราดนะครับ และเมืองจันทบุรีนะครับ เมื่อ ฝ่ายกัมพูชา ทราบข่าวว่าพม่ายกทัพ มาตีไทยนะครับ ทางเหนือ และทำสงครามกับไทยนะครับ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเนี่ย เสด็จนำทัพหลวงขึ้นไปตีเมืองเชียงใหม่นะครับ ซึ่งไม่มีใครดูแลพระนครนะครับ สมเด็จพระนารายณ์ราชาจึงส่ง นักพระโสทศนะครับ เจ้าเมืองเปียมนะครับ ให้ยกทัพมาตีไทยนะครับ โดยยกพลเข้าทางจังหวัดตราดนะครับ และจันทบุรีนะครับ แต่เจ้าเมืองของจันทบุรีเนี่ย จัดกองกำลัง เตรียมต้อนรับนะครับ และ ตีฝ่ายเขมรแตกกลับไปนะครับ เมื่อ พระเจ้าตากสินนะครับ เสด็จกลับ ถึงพระนครนะครับ ทรงทราบถึงเหตุการณ์และพฤติกรรมนะครับ ของเจ้าเมืองกัมพูชา ก็ทรง ไม่พอ พระทัยนะครับ ในการกระทำนะครับ หลังทรงให้ไพร่พลได้พักผ่อน ช่วงระยะหนึ่งนะครับ พอถึง ปลายฤดูฝนนะครับ ก็ทรง จัด ทัพไปตีกรุงกัมพูชาต่อนะครับ ในวันแรมเดือน 11 นะครับ พระเจ้าตากทรงมีรับสั่งให้ พญายมราชนะครับ หรือทองด้วงเนี่ย นะครับ เป็นแม่ทัพ ยกคุมกำลังกว่า 10,000 นายนะครับ ยกไปทางเมืองปราจีนบุรีนะครับ โดยพาพระรามราชา ไปในกองทัพด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไปเกลี้ยกล่อมนะครับ พวกเขมรด้วยกันนะครับ โดยยกกองกำลัง เข้าตีเมืองพระตะบองนะครับ เมืองโพธิสัตว์นะครับ เข้าไปจนถึงเมืองบันทายเพชร ซึ่ง เป็นราชธานีของกรุงกัมพูชานะครับ และให้พญาโกษาธิบดีเนี่ย เป็นทัพหน้านะครับคุมกำลังทางเรือนะครับ เรือรบ100ลำนะครับ เรือทะเล100ลำนะครับ คุมกำลังพล 15,000 นายนะครับ ส่วนพระเจ้าตากสินนะครับ ส่วนพระเจ้าตากสินทรงนำทัพหลวงประจำกองหลวงเนี่ยเสด็จออกจากกรุงธนบุรีไปประทับ ที่เมืองปากน้ำของจันทบุรีนะครับ และให้พญาโกษาธิบดีเนี่ยกองหน้านะครับ ยกกำลังไปตีเมืองกำปงโสมก่อนนะครับ ต่อมาอีก6วันนะครับ พระเจ้าตาก ก็ทรงยกกองทัพหลวงเสด็จตามลงไปนะครับ ใน ซึ่งตรงกับวันพฤหัสบดีนะครับขึ้น8ค่ำเดือน12นะครับ พระเจ้าตากสินนะครับ เสด็จถึงเมืองปากน้ำ เมืองบันทายมาศนะครับ ทรงส่งคนไปเกลี้ยกล่อมให้พญาราชาเศรษฐีนะครับเจ้าเมืองบันทายมาศเนี่ย มาอ่อนน้อมนะครับ แต่ พญาราชาเศรษฐีไม่ยอมนะครับ จึงมีพระรับสั่ง ให้ยก ไพร่พลเข้าตีเมืองบันทายมาศ ด้วยเมืองบันทายมาศเป็นเมืองที่เล็กนะครับจึงตีแตกได้ไม่ยากนัก เมื่อ วันขึ้น10ค่ำเดือน11นะครับ เมื่อเมืองบันทายมาศแตกแล้วเนี่ย พญาราชาเศรษฐีลงเรือหนีออกทางทะเลไปได้นะครับ เมื่อได้เมืองบันทายมาศแล้วเนี่ยเมื่อ ทาง ไทยเราเนี่ยได้ยึดเมืองบันทายมาศแล้วเนี่ย ก็ให้กระบวน ทัพเรือเข้าคลองขุดไปยังเมืองพนมเปญนะครับ ฝ่ายพญายมราชนะครับหรือว่าทองด้วงเนี่ย ก็ยก กำลังพลเข้าตีเมืองพระตะบอง ต่อนะครับ เมืองโพธิสัตว์และเมืองบริบูรณ์ได้นะครับเข้ายึดเมือง เจ้าพญายมราชเนี่ยนะครับยกกองกำลังเข้ามาตีเมืองพระตะบองนะครับ เมืองโพธิสัตว์และเมืองบริบูรณ์ได้นะครับยึด สมเด็จพระนารายณ์ ราชาเห็นว่าจะเกินกว่าจะต้านได้นะครับ ก็จึงทิ้งเมืองบันทายเพชรเนี่ย และอพยพครอบครัวเนี่ยหนีไปอยู่ที่ เมืองบาพนมนะครับ เมื่อเจ้าพญายมราชหรือว่าทองด้วงเนี่ยตีเมืองบรรทายเพชรแล้วเนี่ย ก็ลงไปเฝ้าพระเจ้าตาก ที่เมืองพนมเปญนะครับ พระเจ้าตากทรงมีพระรับสั่งนะครับ ให้เจ้าพญาจักรีนะครับยกกำลังตามไปที่เมืองบาพนม แล้วพระองค์จะเสด็จยกทัพหลวงตามไปทีหลัง นะครับ ครั้นทราบว่าสมเด็จพระนารายณ์ราชาเนี่ยนะครับพาครอบครัวหนีไปยังเมืองยวนแล้วเนี่ย จึงเสด็จกลับมาที่เมืองพนมเปญนะครับ ฝ่ายเจ้าพญาจักรี เมื่อยกกำลัง ไปถึงเมืองบาพนมแล้วเนี่ย ไม่พบพระนารายณ์ราชานะครับไม่เจอกับพระนารายณ์ราชา หรือเจ้าเมืองบาพนม จึงไม่มีการสู้รบ เพียงแต่จัดการบ้านการเมืองให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เจ้าพญาจักรีก็กลับมา เข้าเฝ้าพระเจ้าตากที่เมืองพนมเปญต่อนะครับ ฝ่ายพญาโกษาธิบดี ตีได้เมืองกำปงโสมแล้วเนี่ย ก็เตรียมการที่จะยกทัพ เข้าตีเมืองกำปอดต่อไปนะครับ แต่พญา ปังกลิมานะครับเจ้าเมืองกำปอด นั้นยอมอ่อนน้อมก่อนนะครับจึงได้พามาเข้าเฝ้าพระเจ้าตากที่เมืองพนมเปญนะครับ พระเจ้าตากทรงมอบ กรุงกัมพูชาให้พระ รามราชาปกครองต่อนะครับ แล้วเลิกทัพกับไทยนะครับ ในเดือนอ้ายซึ่งตรงกับปีเถาะพ.ศ. 2314 นะครับ แต่หลังจากที่พระเจ้าตากสิน ตรัสให้ถอนทัพกลับไทยแล้วเนี่ย สมเด็จพระ นารายณ์ราชาก็ขอกำลังยวนมาส่วนหนึ่ง แล้วกลับมาอยู่ที่ แพรกปรัดปรัดนะครับ ส่วนพระรามราชาก็ ครอง กัมพูชา นะครับและตั้งมั่นอยู่ที่เมืองกำปอด คราวนั้นน่ะกัมพูชาจึงแตกเป็นสองฝ่ายนะครับแบ่งแยกออกเป็นสองฝ่ายนะครับฝ่ายหนึ่งเนี่ย ขึ้นอยู่กับ สมเด็จพระ นารายณ์ราชานะครับที่ขึ้นอยู่กับยวนนะครับ และฝ่ายพระรามราชาเนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับฝั่งไทยนะครับ ตอนหลังยวนเกิดปัญหา ในประเทศเกิดกบฏนะครับและมีสงครามกลางเมืองนะครับ สมเด็จพระนารายณ์ราชาเนี่ย ที่ยวนเนี่ยนะครับ ให้การสนับสนุนนะครับจึงเข้าปรองดองนะครับ กับพระรามราชา โดยมีพระรามราชา ครองกรุงกัมพูชา ส่วนพระนารายณ์ราชาเนี่ย ขออยู่ในฐานะรองลงมานะครับ จากพระรามราชานะครับ พระรามราชาเนี่ยจึง บอกเข้ามายังกรุงธนบุรีนะครับ เข้ามายังเมืองไทยนะครับ พระเจ้าตากสินเนี่ย จึงโปรดให้อภิเษก นักองค์นนท์นะครับ เป็นสมเด็จพระรามราชานะครับ เจ้ากรุงกัมพูชา ทรงตั้ง นักองค์ตนนะครับ ถ้าอ่านผิดต้องขออภัยนะครับ ซึ่ง เป็นสมเด็จพระนารายณ์ ให้เป็นที่มหา อุปโยราชนะครับ และให้นักองค์ธรรมเนี่ย เป็น มหาอุปราชนะครับ ตั้งแต่นั้นมาเนี่ย กรุงกัมพูชาเนี่ยก็เป็นเมืองขึ้นของ กรุงธนบุรีนะครับ โอเคนะครับ หลัง จากที่ ระหว่างที่พระเจ้าตากสินเนี่ยได้ยกทัพนะครับ ไปตีพม่าที่เมืองเชียงใหม่นะครับ เขมรรู้ข่าวว่าพระเจ้าตากเนี่ยยกทัพไปตีเมืองเชียงใหม่นะครับ จึงได้ จัดกองกำลังเนี่ยเข้ามาตี ประเทศสยามของเรานะครับ ทางด้านจังหวัดตราดและจังหวัดจันทบุรีนะครับ แต่เจ้าเมืองจันทบุรีนะครับ จัดกองกำลังต้อนรับนะครับ ตีเขมรแตกกลับไปนะครับ สุดท้ายก็ไปยึด เมืองของเขมรได้นะครับ ของสยามเข้าไปยึดตีเขมรได้นะครับ จน ตั้งแต่นั้นมาเนี่ยนะครับ กรุงกัมพูชาก็เป็นเมือง ขึ้นของ กรุงธนบุรีนะครับ โอเคนะครับ ถ้าข้อมูลผิดพลาดบิดเบือนประการใดเนี่ย ผมก็ต้องกราบขออภัยนะครับ ก่อนที่จะจบเรื่องเล่าในวันนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้ทาง ช่องเรื่องเล่าเมืองสยามนะครับ และอย่าลืม กดติดตามและกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวและคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปของท่าน โอเคครับผม ในวันนี้ต้อง ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ